มาพี่น้องมาเฮ็ดบอนต่อเลย เฮ็ดดอกไม้ได้แล้วก็มาเฮ็ดบอนต่อเลยพี่น้อง งานหลาย งานหลาย ยายทิพย์ไปช้าแน่ อย่าว่ายายทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ ยายทิพย์ก็สิพยายามไปครบทุกบ้าน ช้าแน่งานหลาย สีชมพู สีชมพูสาม สีส้มสาม เฮ็ดพอได้ไปขายซะก่อนพี่น้อง เฮ็ดพอได้ไปขายมื้อแลงซะก่อน ยายทิพย์งานหลาย เฮ็ดอย่างละนิดละหน่อยเอา ลงมือเฮ็ดเลยพี่น้อง ยายทิพย์ก็สิแหกตรงกลาง ระหว่างกลางนะพี่น้อง แหกฮูน้อยๆ อย่าแหกฮูใหญ่ น้อยๆ เฮาก็ใส่มือล้วงเอา ล้มมือเฮาก็ดีพี่น้อง จากนั้นเฮาก็มัดเชือก แต่ละส่วนมันอยู่ทางใดวะ มัดเชือก ใส่บักปิ่น เอาบักปิ่นยายทิพย์อยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะ หาบักปิ่นก่อนพี่น้อง หาบักปิ่นกัน ได้มาแล้วพี่น้อง บักปิ่น บักปิ่น บ้านเฮาเอิ้นบักปิ่นเนาะ คนไทยเขาเอิ้นดาวตก ที่ให้เด็กน้อยยิงขึ้นฟ้าที่มันหมุนติ้ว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 นะ เอิ้นบักปิ่นเนาะ บ้านเฮา คนไทยก็ดาวตก จั่งซั่นว่า เขาสิเอิ้นไปตามเพิ่นเนาะ เพิ่นพาเอิ้น ใส่นี่เลยพี่น้อง ใส่นี่เลย มันจั่งบ่อน ตัดเอานี่มันออก ตัดเอานี่มันออกพี่น้อง มันจะเหลือส่ำนี้ มามัดเลย พอมัดแล้วแล้วเฮาก็ทบสองรอบเนาะพี่น้อง มันจั่งบ่หลุด เพื่อมันหลุด เฮาก็แหย่เชือก ฮูที่เฮาเจาะไว้เนี่ย แหย่เข้าไป กะว่ามันตรงเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็ยัดนี่เข้าไปในฮูที่เฮาเจาะ เฮาก็ดึงเชือกเอาตามที่เฮาต้องการเนาะพี่น้อง ความยาวความสั้น เสร็จแล้วเฮาก็ลน กันบ่ให้ด้ายมันมุ่ยออก แค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วลูกหนึ่ง ที่สอง หืม แต่ว่าหูอีก น้อยหลายก็เหลียวบ่เห็นเด้อพี่น้อง น้อยหลายก็เหลียวบ่เห็นฮู เฮาก็จกจั่งซี้เนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็มัดเชือกใส่อันนี้แล้วเฮาก็แหย่ ล้น ล้น ล้นบ่ให้ด้ายมันมุ่ย ง่ายๆ พี่น้อง ทำง่ายๆ ไป เสร็จแล้วเราก็มามัดอีกคือเก่าพี่น้อง คือเก่า ใส่ไม้แหย่เชือกเข้าไปพี่น้อง รูที่เราเจาะไว้ ยัดเข้าไป มันบี้เราก็บีบคืน เพราะว่ามันเป็นพลาสติก มันง่ายอยู่พี่น้อง คือเก่าพี่น้อง เราก็มัดคือเก่าพี่น้อง แล้วเราก็แหย่คือเก่า ไปแล้วก็ดึงเชือกคือเก่าพี่น้อง สั้นเฮา กะว่าเฮานี่แหละเชือก เดี๋ยวมีผู้ใหญ่เขาเล่นนำมันสิสั้นโพด ก็เลยเฮ็ดสั้นหลาย บ่เล่นแต่เด็กน้อยเด้ ผู้ใหญ่ก็เล่นคือกัน เสร็จเรียบร้อยจ้า บอนไปขายให้เด็กน้อยยามมื้อแลง